สังวรชาดกว่าด้วยศีลาจารวัดที่ดีงาม พระศาสดาเมื่อเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงพระปรารภภิกษุทอดทิ้งความเพียรเสียแล้วรูปหนึ่ง ตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าชานะโตโนมหาราชาดังนี้ เรื่องมีว่าภิกษุนั้นเป็นกุลบุตรชาวพระนครสาวัตถีฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาบรรพชาได้อุปสมบทแล้วบำเพ็ญอาจาริยวัตรและอุปัชฌายวัตรท่องพระปาติโมกข์ทั้งสองจนคล่องมีพรรษาครบห้าเรียนกรรมฐาน ลาอาจารย์และอุปัชฌาย์ว่าผมจักอยู่ในป่าไปถึงบ้านชายแดนตำบลหนึ่งพวกคนต่างเลื่อมใสในอิริยาบถพากันสร้างบรรณศาลาบำรุงอยู่ในบ้านนั้น ครั้นเข้าพรรษาก็บำเพ็ญสืบสร้างพยายามจำเริญกรรมฐานตลอดไตรมาสด้วยความเพียรอันปรารภแล้ว ไม่สามารถให้คุณแม้เพียงโอภาสบังเกิดได้ดำริว่าในบุคคลสี่เหล่าที่พระศาสดาทรงแสดงแล้ว เราคงเป็นประเภทปทปรมะเสียแน่แล้วเราจะอยู่ป่าทำไมไปพระเชตวันคอยดูพระรูปพระโฉมของพระตถาคตเจ้าสดับธรรมเทศนาอันไพเราะยับยั้งอยู่เถอะเธอทอดทิ้งความเพียรออกจากบ้านนั้นไปถึงพระเชตวันโดยลำดับ ถูกอาจารย์และอุปัชฌาย์ทั้งภิกษุที่เคยรู้จักมักคุ้นรุมถามถึงเหตุที่บังคับให้มาก็บอกเรื่องนั้นถูกภิกษุเหล่านั้นติเตียนว่าเหตุไรคุณจึงทำอย่างนี้นำตัวไปสู่สำนักพระศาสดาเมื่อตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอพาภิกษุผู้ไม่ปรารถนามากันหรือ กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุนี้ทอดทิ้งความเพียรมาแล้วพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่าที่เขาว่าน่าจริงหรือเมื่อกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุเหตุไรจึงทอดทิ้งความเพียรเสียละที่จริงผลอันเลิศในพระศาสนานี้ที่มีนามว่าอรหัตตผล ย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้เกียจคร้านผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วจึงจะชื่นชมอธิคมธรรมได้ก็แลในปางก่อนเธอก็เป็นคนมีความเพียรทนต่อโอวาท ด้วยเหตุนั้นแลแม้เป็นน้องสุดท้องแห่งโอรสหนึ่งร้อยของพระเจ้าพาราณสี ตั้งอยู่ในโอวาทของบัณฑิตทั้งหลายก็ถึงเศวตฉัตรได้ทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระโอรสสุดท้องนี้ได้ทรงยึดเหนี่ยวผูกน้ำใจฝูงชนผู้ถึงพระนครพาราณสีทั่วหน้าด้วยสังคหวัตถุนั้นๆได้เป็นที่รักที่เจริญใจของคนทั้งปวง การต่อมาพวกอำมาตย์พากันกราบทูลถามพระราชาผู้ประทับนั่งเหนือพระแท่นที่สวรรคตว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าเมื่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทสวรรคตไป พวกข้าพระพุทธเจ้าจักถวายเศวตฉัตรให้แก่ใคร พระเจ้าข้าพระองค์ตรัสสั่งว่าพ่อเอ๋ยลูกของฉันแม้ทั้งหมดเป็นเจ้าของเศวตฉัตรทั้งนั้นแต่ผู้ใดจับใจพวกเธอพวกเธอก็ให้เศวตฉัตรแก่ผู้นั้นก็แล้วกัน ครั้นพระองค์สวรรคตพวกอำมาตย์นั้นจัดการถวายพระเพลิงพระศพของพระองค์เสร็จประชุมกันในวันที่เจ็ดตกลงกันว่าพระราชารับสั่งไว้ว่าผู้ใดจับใจเธอได้พวกเธอพึงยกเศวตฉัตรให้แก่ผู้นั้นก็แล พระสังวรกุมารพระองค์นี้จับใจพวกเราไว้ได้แล้วพากันยกเศวตฉัตรกาญจนมาลาแด่พระกุมารสังวรพระองค์นั้นพระเจ้าสังวรมหาราชดำรงในโอวาทของพระโพธิสัตว์ ทรงครองราชสมบัติโดยธรรม พระกุมารเก้าสิบเก้าพระองค์นอกนั้นเล่าต่างตรัสว่าข่าวว่าพระราชบิดาของพวกเราสวรรคตแล้วได้ยินว่าพวกอำมาตย์ยกเศวตฉัตรถวายแก่เจ้าสังวรกุมาร เธอเป็นน้องสุดท้องยังไม่ถึงเศวตฉัตรของพระบิดานั้น พวกเราต้องยกเศวตฉัตรถวายพระพี่ใหญ่ทุกองค์มาร่วมกันส่งหนังสือถึงพระเจ้าสังวรมหาราชว่าจงให้ฉัตรแก่พวกเราหรือไม่ก็รบกันแล้วพากันล้อมพระนครไว้ พระราชาตรัสบอกเรื่องนั้นแก่พระโพธิสัตว์แล้วตรัสถามว่าคราวนี้พวกเราจะทำอย่างไร กราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าพระองค์ไม่ต้องทำการรบกับพระเจ้าพี่เหล่านั้นดอกพระเจ้าข้า พระองค์ทรงแบ่งพระราชทรัพย์ของพระบิดาออกเป็นเก้าสิบเก้าส่วนส่งถวายแด่พระพี่เจ้าเก้าสิบเก้าพระองค์ทรงส่งสาสไปด้วยว่าเชิญเจ้าพี่ทั้งหลายรับส่วนพระราชทรัพย์ของพระราชบิดาของเจ้าพี่นี้เถิด หม่อมฉันไม่ขอรบกับเจ้าพี่ดอกพระองค์ทรงกระทำอย่างนั้น ครั้งนั้นเจ้าพี่องค์ใหญ่ของพระองค์พระนามว่าอุโบสถกุมารตรัสเรียกพระเจ้าน้องที่เหลือมาตรัสว่าพ่อทั้งหลายผู้เป็นพระราชาก็ไม่มีผู้สามารถจะย่ำยีได้อนึ่งเล่าเจ้าน้องของพวกเราองค์นี้มิได้ตั้งตน แม้แต่จะเป็นศัตรูตอบส่งพระราชสมบัติของบิดาให้พวกเราส่งสารมาด้วยว่าฉันไม่ขอต่อรบกับเจ้าพี่ก็แลพวกเราเล่าจากยกเศวตฉัตรขึ้นในขณะเดียวกันทุกคนไม่ได้พวกเราให้เศวตฉัตรแก่เธอองค์เดียวก็แล้วกัน เจ้าน้องนี้เท่านั้นจงเป็นพระราชามาเถิดเธอทั้งหลายพวกเราพากันไปพบเธอมอบราชทรัพย์แล้วพากันไปสู่ชนบทของพวกเราดังเดิม ครั้งนั้นพระกุมารแม้ทั้งหมดนั้นก็ให้เปิดประตูเมืองมิได้เป็นศัตรูเลยพากันเข้าสู่พระนครฝ่ายพระราชาตรัสสั่งให้พวกอำมาตย์คุมสักการะเพื่อพระกุมารเหล่านั้นทรงส่งสวนทางไป พระกุมารทรงพระดำเนินมาด้วยบริวารเป็นอันมาก ขึ้นสู่พระราชวังแสดงอาการนอบน้อมแด่พระเจ้าสังวรมหาราชพากันประทับนั่งเหนืออาสนะต่ำพระเจ้าสังวรมหาราชทรงประทับนั่งเหนือสีหาสนะภายใต้เศวตฉัตรพระยศใหญ่ พระสิริโสภาคอันใหญ่ได้ปรากฏแล้วสถานที่ที่ทอดพระเนตรแล้วแล้วระยิบระยับไป พระอุโบสถกุมารทอดพระเนตรเห็นสิริสมบัติของพระเจ้าสังวรมหาราชแล้วทรงพระดำริว่าพระราชบิดาของพวกเราทรงทราบความที่สังวรกุมารได้เป็นพระราชาเมื่อพระองค์ล่วงลับไปจึงประทานชนบทอื่นๆแก่พวกเรา มิได้ประทานแก่สังวรกุมารนี้ เมื่อจะทรงปราศัยกับพระเจ้าสังวรมหาราชนั้นได้ตรัสพระคาถาสามคาถาว่ามหาราชาผู้เป็นจอมแห่งชนทรงทราบถึงพระศีลาจารวัดของพระองค์ทรงยกย่องพระกุมารเหล่านี้มิได้สำคัญพระองค์ด้วยชนบทอะไรเลย เมื่อพระมหาราชาผู้สมมุติเทพยังทรงพระชนอยู่ หรือที่วงคตแล้วก็ตามพระประยูรญาติผู้เห็นประโยชน์ตนเป็นสำคัญพากันยอมรับนับถือพระองค์ข้าแต่พระเจ้าสังวรราชด้วยพระศีลาจารย์วัดข้อไหน พระองค์จึงสถิตอยู่เหนือพระเชษฐภาดาผู้ทรงร่วมกำเนิดได้ด้วยพระศีลาจารย์วัดข้อไหนหมู่พระญาติที่ประชุมกันแล้วจึงไม่ย่ำยีพระองค์ได้ พระเจ้าสังวรมหาราชทรงสดับพระดำรัสนั้นเมื่อทรงแถลงพระคุณของพระองค์ได้ตรัสคาถาหกคาถาว่าข้าแต่พระราชบุตรหม่อมฉันมิได้ริษยาสมณะทั้งหลายผู้แสวงหาคุณอันใหญ่หลวงหม่อมฉันนอบน้อมท่านเหล่านั้นโดยเคารพ ไหว้เท้าของท่านผู้คงที่สมณะเหล่านั้นยินดีแล้วในธรรมของผู้แสวงหาคุณย่อมพร่ำสอนหม่อมฉันผู้ประกอบในคุณธรรมผู้พอใจฟังไม่มีความริษยาหม่อมฉันได้ฟังคำของสมณะผู้แสวงหาคุณอันใหญ่หลวงเหล่านั้น แล้วมิได้ดูหมิ่นสักน้อยหนึ่งเลยใจของหม่อมฉันยินดีแล้วในธรรมกองพลช้างกองพลม้ากองพลรถและกองพลเดินเท้าหม่อมฉันไม่ตัดเบี้ยเลี้ยงและบำเหน็จบำนาญของจตุรงคะเสนาเหล่านั้นให้ลดน้อยลงอำมาตย์ผู้ใหญ่ และข้าราชการผู้มีปรีชาของฉันมีอยู่ช่วยกันบำรุงพระนครพาราณสีให้มีเนื้อมากมีน้ำดี อันหนึ่งพวกพ่อค้าผู้มั่งคั่งมาแล้วจากรัฐต่างๆหม่อมฉันช่วยจัดอารักขาให้พ่อค้าเหล่านั้นขอได้โปรดทราบอย่างนี้เถิด เจ้าพี่อุโบสถ ครั้นพระอุโบสถกุมารทรงสดับพระคุณของพระองค์แล้วได้ตรัสพระคาถาสองคาถาว่าข้าแต่พระเจ้าสังวรราชได้ยินว่าพระองค์ทรงครอบครองราชสมบัติแห่งหมู่พระญาติโดยธรรม พระองค์เป็นผู้มีพระปรีชาด้วยเป็นบัณฑิตด้วย ทั้งทรงเกื้อกูลพระประยูรญาติด้วยศัตรูทั้งหลายย่อมไม่เบียดเบียนพระองค์ผู้แวดล้อมไปด้วยพระประยูรญาติทรงพร้อมมูลด้วยรัตนะต่างๆเหมือนจอมอสูรไม่เบียดเบียนพระอินทร์ ฉะนั้น พระเจ้าสังวรมหาราชทรงประทานยศใหญ่แด่พระเจ้าพี่ทุกพระองค์พระเจ้าพี่เหล่านั้นประทับอยู่ในสำนักของพระองค์ตลอดกึ่งเดือนกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชพวกหม่อมฉันจักคอยระวังพวกโจรที่กำเริบขึ้นในชนบททั้งหลาย เชิญพระองค์ทรงเสวยสุขในราชสมบัติเถิดแล้วเสด็จไปสู่ชนบทของตน ตนพระราชาทรงดำรงในโอวาทของพระโพธิสัตว์ ในที่สุดแห่งพระชนมายุได้ไปเพิ่มเทพนครให้เต็ม พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสย้ำว่าดูก่อนภิกษุครั้งก่อนเธอทนต่อโอวาทเช่นนี้บัดนี้เหตุไรไม่กระทำความเพียรทรงประกาศสัจจะในเวลาจบสัจจะภิกษุนั้นดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลทรงประชุมชาดกว่า สังวรกุมารผู้เป็นพระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุนี้อุโบสถกุมารได้มาเป็นพระสารีบุตร เจ้าพี่ที่เหลือได้เป็นเถรานุเถระ และบริษัทได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนอำมาตย์ผู้ถวายโอวาทได้มาเป็นเราตถาคตแลอรรถกถาสังวรชาดกว่าด้วยศีลาจารวัดที่ดีงามจบขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่างหาที่สุดมิได้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีกาลเทิน